มีใครเคยประสบปัญหาแบบนี้กับสูตร VLOOKUP ไหมครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ lookup ข้อมูลนะครับ จากตารางข้างบนเนี่ยให้ลงมาที่ตารางข้างล่างนะครับ แล้วเราต้องการจะ lookup หลาย ๆ ค่าเนี่ย บางทีมันใช้เวลานานมากเลยนะฮะ อันนี้ครับกว่าผมจะได้ชื่อเล่นมานะฮะ ก็ใช้เวลานานแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องการชื่อจริง ผมก็ต้องมาพิมพ์ใหม่แหละฮะ เนี่ยครับผมก็ต้องมาพิมพ์ใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนเลขนะครับให้เป็นคอลัมน์ที่ 3 เพื่อต้องการที่จะได้ชื่อจริงมา โอ้โห กว่าจะทำเสร็จฮะ นานเหงือกแห้งไปเลยฮะ วิธีการที่จะทำให้มันง่ายขึ้นแบบพิมพ์บรรทัดเดียวเนี่ยก็ง่ายๆเลยฮะ คุณพิมพ์สูตร VLOOKUP เหมือนเดิมนะครับ คีย์ใช้เหมือนเดิมนะครับ ตารางที่คุณต้องการก็ใช้เหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะ เสร็จแล้วฮะ สิ่งที่แปลกไปก็คือในช่องของดัชนีนั่นเองฮะ เราจะใช้สูตร match นะครับ แล้วเราก็เลือกเลยฮะว่าข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยคือคอลัมน์ไหนบ้างนะฮะ ส่วนข้างบนของช่วงนะครับ เราก็เลือกตารางของเราข้างบนเนี่ยเลือกแค่ header ของมันก็พอนะฮะ แล้วข้างหลังก็เป็นศูนย์ฮะ ข้างหลังของ VLOOKUP ก็ใช้ศูนย์เหมือนเดิมครับ แล้วข้างหน้าครับเราคุมด้วยสูตร arrayformula นั่นเองฮะ แค่นี้ครับเราจะได้ข้อมูลทั้งหมดมาเลยนะฮะ โดยการพิมพ์สูตรแค่ครั้งเดียวเองนะฮะ